โอกาสโอกาสโอกาสกายกรรมวจีกรรมมนโนกรรมสามสามตัวงจนันทร์เกินมึ่อลำลางเมาจางเมาเจ็ดอาทิเสียมโยเจอในอาโชปุณฝา thể ta phù số áo hai nhám đây tâm tì pha lai a ta na ta lai a sang khai a ta na la ta na kéo xám phương chơ này khama yam ko vang ho công to phù cho ตอกการวานไว้ไทไลชนถึงปรมาติยาตัยตติยาปอกหนึ่งสองปอกสามเผาคูบเก่าโยกมือคือต่างตันควางสีเสวนเตน้ามอยอนกันต้องไวติฆะนงกาตั้งดีตีใน Lôn phôn xê áp à bê xì phớng, cạp xăm phớng Hình cạp vẹt phớng, bê, khít lông áp phớng Bi ba la xì phớng, vẹt xa nạp tá la Phớng chớ năn xê nệ hờ chiêu san la, mạc ta la, ổ ta la ni phăn Gặp <laughs> คนแจกมันหมอเนี่ยเข้ากัดทางไหนพวกน่ะเข้ากัดทางไหนพ่นไปทางไหนไปเจี๊กเต็มก้อนเหมืนก้อนอยู่ดนพวนเสนาเบิ้ลถ้าวายยากมาเข้าป้วยสู้แทนอ่ะเอ,อ,อ็กด้านในเอาศีนอ่ะเอาศีน,อนโอกาสเตียวละสุนันทร์ผลโตเตวาสังขยาฟังดูละ เจอจัดเวทสุวันณคุมพันดากุมพันดีอาสูลาอาสูลินตังไตนางนาดไทยทลานีในหนังสือสศีกุตตาอามาัดยมมาลาเ้าราจาพมมาพมมาไกยาวโยเทวาวุตเทวาดาตนรักษายังไม่มีกฎในอาลามตนรักษายัง พระธาตุดอยเวียงเกียวตี่นี้เป็นพระธาตุตนรักษาอย่างสนามคำอยู่ในอากาศตนรักษาอย่างภาบาดพระธาตุดิบีนีตนรักษาอย่งางศาสนาลัทธิภิกขตนรักษาอย่างเกณไ์นในเนเด่นนาตนรักษาอย่างที่อาเนเก็บบนตนรักษา ยานำเด็กสิมืองกินหน้าวาดีลูกคาเลื่อนน้าหลอดป้าฟาตาจอดสิงซำตั้งหมดไปตั้งไตตังต้งเตะอาวิจีตลาพึงพักกาว่าผมนงกลมนงฟังอนันตาเสนโูดชักกาวานันหาตีสุดดีเสงเบาได้ขออังเึินสู่เจ้า,านันาา้นมิเตนาสะจว่าเจนาหุนตัวน